สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ส่วนใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็ออกหมายหายิงปลานะครับ ไม่รู้จะเจอตัวเปล่าน้ำก็ขุ่นๆโอเคครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวเปล่าวันนี้ นี่ก็ใกล้จะห้าโมงแล้วมาสี่โมงกว่าแล้ว ลองมานั่งดู ไม่ได้มาหลายวัน เผื่อจะมีมาให้ยิงสักตัวสองตัวโดนครับปลานิลเดี๋ยวปลาขึ้นก่อนเอาขึ้นไม่ได้ติด ติดร่องไม้อยู่ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงเอาทีเดียว มัดไว้ รอดูตัวต่อไปไม่รู้จะมีหรือเปล่า นี่มันมาตัวเดียว ยิงนู้น โอเคครับเดี๋ยว รอดูตัวต่อไป โอเคครับนี่ก็เย็นแล้ว ไม่มีปลาเข้ามาเลยเดี๋ยวเอาปลาขึ้นแล้วกลับบ้านกันดีกว่า พอได้คาบข้าวอยู่เย็นเนี่ย ตัวประมาณครึ่งโลครับ อ้วนตุ๊บเลย โอ้ รอยโดนใครยิง รอยโดนใครยิงทากมาเนี่ย โอเคครับถ้าชอบคลิปหากินแบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ